ให้ถามเข้ามานะคะว่าซื้อ lumbar support หรือว่าเสื้อเกราะพยุงหลังให้คุณแม่เนี่ยคุณแม่อยู่คนเดียวคุณแม่จะใส่ถูกไหมวันนี้จะมาสอนวิธีการใส่ที่ถูกต้องกันค่ะจะสังเกตนะคะว่าหลังจากที่เราแกะเจ้าตัวตีนตุ๊กแกออกมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงป้ายแท็กด้านหลังขึ้นด้านบนแบบนี้ อ่ะหลังจากนั้นนะคะให้เอามาแนบกับลำตัวด้านหลัง ให้ตัวเสื้อเกราะเนี่ยแนบกับตัวสะโพกนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นจะมีฝั่งตีนตุ๊กแกให้เรายืดออกแล้วก็ประกบกันซ้ายประกบขวา ต่อมานะคะให้ดึงบริเวณแถบยางยืดด้านข้างออกยืดแบบนี้ ใส่ให้กระชับอีกทีหนึ่งแปะซ้ายและก็ขวา จะสังเกตนะคะวิธีการใส่ที่ถูกต้องเนี่ยจะไม่ขึ้นสูงจนเกินไปหรือว่าลงต่ำจนเกินไป แบบนี้ หากรู้สึกว่าใส่แล้วแน่นจนเกินไปหรือว่าไม่กระชับเนี่ยเราสามารถแกะออกแล้วก็ประกบใหม่ได้ เห็นไหมคะอ่ะจะมีตีนตุ๊กแกอยู่สองฝั่ง วิธีการใส่ถอดง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็วิธีการดูแลเบื้องต้น ให้แค่อ่าถูหรือว่าซักด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำสบู่อ่อนๆได้ไม่นำตากแดดผึ่งไว้ให้แห้งแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะหากมีกลิ่นอับ